Welcome to the club, like what up, I'm such a big shot. I'm so pumped up, back from the thrift shop. I saw my friend, it's so damn frosty that people like damn, that's cold, that's honky. Welcome to the club, like what up, I'm such a big shot. I'm so pumped up, back from the thrift shop. I saw my friend, it's so damn frosty that people like damn, that's cold, that's honky. Welcome to the
สวัสดีค่ะครูมิวพัชริดารัตนสารีค่ะครูมิวจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนประจำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ค่ะ การจัดการเรียนการสอนของครูมิวนะคะ จะเป็นการสอนแบบ Active Learning ค่ะ ผู้เรียนนะคะจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะ ผ่านการเรียนรู้การปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระดมสมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ การทำกรณีศึกษา การเล่นเกมนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมศึกษาดูงานนอกสถานที่ค่ะ จะไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ ก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นนะคะ มีความรู้และก็ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ อีกทั้งนะคะยังจะมีการนั่งรถรางชมเมืองเชียงใหม่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาของครูมิวนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ ให้ผู้เรียนทบทวนบทเรียนนะคะ หรือว่าทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Kahoot นะคะ Quizizz นะคะ แล้วก็ Socrative นะคะ แล้วก็อีกหลายๆแอปพลิเคชันเลยนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเกิดความสนุกสนานนะคะ ในการทำแบบทดสอบนะคะ จะได้ไม่เครียดไม่เบื่อเหมือนแบบทดสอบเดิมๆนะคะ หากน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนการสอนในรายวิชา หรือว่าสาขางานการท่องเที่ยวนะคะ สามารถสอบถามครูมิวได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง LINE นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ครูมิวก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนท่องเที่ยวพาณิชย์เชียงใหม่แล้วมันได้
ได้เช็ค
ได้ชง
ได้โชว์ ฟ้อนเล็บเจ้า